อุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองสวยๆจากตราช้างมาแล้วค่ะ สินค้าเข้าใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นผานพรวนตราช้างค่ะ DH266JW หรือผานพรวน6 ใบ 26 จากตราช้างนะคะ ตัวนี้เป็นผานไถมือสองสภาพสวยเดิมนะคะ ตัวโครงสารนะคะ ตัวโครงสร้างสวยเดิมค่ะ ตัวนี้นะ ตัวโครงเดิมๆไม่มีรอยออกดามนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นโครงเดิมสีสันเดิมนะคะ เป็นผานพรวน6ใบ26ค่ะ รุ่นนี้คานใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้คานใหญ่มาก 4 นิ้วนะคะ ใส่รถแทรกเตอร์รุ่นใหญ่นะ ตัวนี้เป็นผานพรวน6ใบ26จากตราช้างนะคะ โครงสร้างสีสันสวยเดิมค่ะ ตัวคัดท้ายสวยเดิมนะคะ นี่ค่ะ ตัวคัดท้ายเดิมๆนะคะ สีสันสวยเดิมค่ะ ตัวนี้นะ ระยะห่างระหว่างใบผานนะคะ จะอยู่ที่ 13 นิ้วนะคะ ตัวนี้นะ เนี่ยค่ะ ระยะต่อใบคือ 13 นิ้วนะคะ เป็นผานพรวน 6 นะคะ ตัวนี้เป็นผานพรวน6ใบ26 จากตาช้าง DH266HW นะคะ JW นะคะ ตัวนี้ค่ะ สภาพสวยเดิมนะคะ โครงสร้างสวยเดิมเดี๋ยวดูใบนะคะ ตัวนี้ใบตอนนี้นะคะเหลือ ประมาณ 25 นิ้วครึ่งค่ะ นี่ค่ะ ใบเกือบเต็มเลยนะคะ พวงนี้นะ โครงสร้างสวยเดิมนะคะ ใบเกือบเต็มค่ะ ราคาไม่แพงนะสำหรับตัวนี้ 39,900 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ 39,900 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดมองหาผานไถพ่วงใหญ่ๆนะคะ ใส่รถแทรกเตอร์รุ่นใหญ่ ผาน6ใบ26 จากตราช้าง รุ่นนี้ตัวนี้ 39,900 บาทเท่านั้น สวยเดิมพร้อมใช้สนใจก็สอบถามได้เลยค่ะ สินค้าอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ หน้าร้านอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรจะส่งได้ทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทางได้ แต่มีมัดจำบางส่วนก่อนการจัดส่งสินค้า สอบถามสั่งซื้อที่ 081-046-2640 ได้เลยนะ ขอบพระคุณค่ะ